หลังจากอังกฤษและพันธมิตรได้รับชัยชนะในสมรภูมิแอฟริกาเหนือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม กองทัพอังกฤษและพันธมิตรก็ได้เปลี่ยนยุทธศาสตร์และเตรียมการสำหรับการบุกยุโรป ซึ่งนำไปสู่การบุกอิตาลี การบุกอิตาลีเป็นขั้นตอนสำคัญในการเปิดแนวรบใหม่และเพิ่มแรงกดดันต่อกองทัพฝ่ายนาซีในยุโรป ในคลิปนี้นะครับเราจะพูดถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญของสงครามโลกครั้งที่สอง อังกฤษและพันธมิตรยกพลขึ้นบก เปิดแนวรบใหม่ บุกอิตาลีเพื่อปลดปล่อยยุโรปจากเผด็จการฟาสซิสต์นาซีสวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Chronicle กันนะครับ การบุกอิตาลีเป็นยุทธศาสตร์สำคัญนะครับของอังกฤษและสัมพันธมิตรในสงครามโลกครั้งที่สอง หลังจากได้รับชัยชนะในสมรภูมิแอฟริกาเหนือ สัมพันธมิตรที่นำโดยอังกฤษและอเมริกาเนี่ยก็ได้วางแผนการบุกอิตาลีอย่างละเอียดรอบคอบนะครับ เพื่อเปิดแนวรบใหม่ในยุโรปใต้ การวางแผนนี้มีขั้นตอนหลายขั้นตอนนะครับที่เกี่ยวข้องกับการเตรียมการทางการทหารและการประสานงานระหว่างชาติสัมพันธมิตร และกำหนดยุทธศาสตร์เพื่อให้การบุกประสบความสำเร็จ ในขั้นแรกเนี่ยนะครับก็เริ่มมีการจัดการประชุมที่เรียกว่าการประชุม cassablaca ครับหรือ cassablaca conference ซึ่งเกิดขึ้นในเดือนมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม นะครับที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในการประชุมสำคัญระหว่างผู้นำชาติสัมพันธมิตรสองชาตินั่นก็คือวินสตัน เชอร์ชิล นายกรัฐมนตรีแห่งจักรวรรดิอังกฤษ และแฟรงคลิน ดี โรสเวลต์ ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะครับ เพื่อตัดสินใจเกี่ยวกับยุทธศาสตร์ในยุโรป การประชุมครั้งนี้ได้ข้อตกลงที่จะเปิดแนวรบใหม่ในยุโรปใต้ โดยมีการบุกอิตาลีเป็นเป้าหมายหลักนะครับ ก็เพื่อเพิ่มแรงกดดันต่อกองทัพนาซีและปลดปล่อยอิตาลีจากการปกครองของเผด็จการฟาสซิสต์ที่นำโดยเบนิโต มุสโสลินี สัมพันธมิตรได้กำหนดยุทธศาสตร์การบุกอิตาลีโดยเน้นการโจมตีทางอากาศและทางทะเล เพื่อตัดกำลังศัตรูและยึดครองพื้นที่สำคัญนะครับ การกำหนดยุทธศาสตร์นี้รวมถึงการเลือกเป้าหมายที่สำคัญด้วยนะครับ เช่นเกาะซิซิลีและแผ่นดินใหญ่อิตาลี เพื่อให้การบุกเนี่ยมีความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง สัมพันธมิตรได้ทำการสะสมกองกำลังและเสบียงในแอฟริกาเหนือนะครับ ก็เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการบุกอิตาลี การสะสมนี้รวมถึงการจัดเตรียมกองกำลังทหาร อาวุธยุทโธปกรณ์ ยานพาหนะ และเสบียงที่จำเป็นสำหรับการโจมตี กองทัพสัมพันธมิตรยังได้ทำการฝึกฝนและซ้อมรบอย่างเข้มข้นนะครับ เพื่อพร้อมสำหรับการบุกอิตาลี การฝึกฝนนี้รวมถึงการซ้อมรบทางอากาศและทางทะเล และการฝึกการโจมตีบนชายหาด รวมถึงการฝึกการปฏิบัติการร่วมกันระหว่างกองทัพอังกฤษและกองทัพอเมริกาครับ อีกทั้งยังได้ก่อตั้งกองบัญชาการร่วมภายใต้การนำของพลเอกดไวท์ ดี ไอเซนฮาวแห่งกองทัพสหรัฐนะครับ และพลเอกเบอร์นาร์ด มอนโกเมอรีแห่งกองทัพอังกฤษ เป็นการเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างกองทัพสัมพันธมิตรเนี่ยนะครับ ให้มีประสิทธิภาพในการทำการรบมากยิ่งขึ้นไปอีก และกองบัญชาการร่วมเนี่ยก็มีหน้าที่ในการวางแผนและการประสานงานการโจมตีในอิตาลีด้วยนะครับ ซึ่งก็นำไปสู่การแบ่งภาระหน้าที่รวมถึงการจัดการกองกำลังตามภารกิจต่างๆ เช่นการโจมตีทางอากาศ การโจมตีทางทะเล การรุกคืบทางบกเนี่ยให้มีการบูรณาการที่ดียิ่งขึ้น รวมถึงความคล่องตัวที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยครับ สำหรับเกาะซิซิลีเนี่ยนะครับ ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของอิตาลี ถูกเลือกให้เป็นเป้าหมายแรกในการบุก เนื่องจากมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ และเป็นเส้นทางสู่แผ่นดินใหญ่ของอิตาลี การบุกเกาะซิซิลีเนี่ยนะครับ ใช้ชื่อรหัสว่า operation husky เป็นการโจมตีที่มีการวางแผนอย่างละเอียดรอบคอบ โดยได้เริ่มปฏิบัติการ operation husky ในวันที่ เก้า กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม เปิดฉากด้วยการโจมตีทางอากาศและทางทะเลครับ กองกำลังทางอากาศของฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ยได้ทิ้งระเบิดโจมตีฐานทัพและจุดยุทธศาสตร์สำคัญของอิตาลี เพื่อทำให้แน่ใจว่าการยกพลขึ้นบกที่จะดำเนินการตามมาเนี่ยจะสัมฤทธิ์ผลและเผชิญกับการต่อต้านจากกองทัพอิตาลีให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เมื่อการโจมตีทางอากาศและทางทะเลเป็นไปตามแผนนะครับ การยกพลขึ้นบกของกองกำลังสัมพันธมิตรที่ชายหาดซิซิลีก็เริ่มต้นขึ้นในเช้าวันที่ สิบ กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม การยกพลขึ้นบกในครั้งนี้ กองกำลังสัมพันธมิตรเนี่ยก็ต้องเผชิญกับความยากลำบากอย่างมากเลยนะครับ เนื่องจากการต่อต้านของกองทัพอิตาลีที่ต่อต้านกันอย่างแข็งขัน ประกอบกับเกาะซิซิลีเนี่ยมีลักษณะภูมิประเทศที่ซับซ้อน ยากต่อการจัดวางกำลังพลให้มีประสิทธิภาพ ทำให้ช่วงแรกของการบุกเนี่ยก็ดำเนินการไปอย่างช้าๆนะครับ ยังไม่สามารถที่จะยึดจุดยุทธศาสตร์ได้ตามที่วางแผนไว้อย่างรวดเร็ว แต่ถึงอย่างไรก็ตามด้วยการฝึกฝนที่ดีประกอบกับอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยและพร้อมสรรพของกองกำลังสัมพันธมิตรทำให้เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยกองทัพสัมพันธมิตรก็สามารถรุกคืบและยึดครองเกาะซิซิลีได้ทั้งเกาะได้ทั้งหมดเลยนะครับในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ห หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม การยึดครองเกาะซิซิลีเนี่ยช่วยลดอิทธิพลของกองทัพอิตาลีและนาซีในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนได้เป็นอย่างมาก และยังเป็นการเพิ่มเส้นทางการขนส่งเสบียงและกำลังบำรุงของฝ่ายสัมพันธมิตรได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังเป็นการแสดงแสนยานุภาพและขีดความสามารถของกองทัพสัมพันธมิตรให้ฝ่ายนาซีเนี่ยได้ประจักษ์เป็นอย่างดีครับ สร้างขวัญกำลังใจแก่ทหารฝ่ายสัมพันธมิตรให้ฮึกเหิม พร้อมเดินหน้ากำจัดเผด็จการฟาสซิสต์ให้หมดไป หลังความพ่ายแพ้ที่ซิซิลีเนี่ยก็ทำให้อำนาจของเบนิโต มุสโสลินีผู้นำฟาสซิสต์อิตาลีเนี่ยสั่นคลอนและมีอำนาจที่ลดลงไปเป็นอย่างมากอย่างน่าใจหายเลยครับ สุดท้ายเนี่ยก็ทำให้เขาต้องถูกปลดออกจากตำแหน่งนะครับ แล้วก็ถูกจับขังคุกอีกต่างหากนะครับ แต่อิตาลีเนี่ยก็มีผู้นำฟาสซิสต์คนใหม่ก้าวขึ้นมารับอำนาจต่อจากมุสโสลินีอยู่ดีครับ ทำให้การสู้รบในอิตาลีของฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ยก็ยังคงดำเนินต่อไปนะครับ หลังจากความสำเร็จในการยึดครองเกาะซิซิลีใน operation Husky นั่นนะครับ ทางฝ่ายกองทัพอังกฤษภายใต้การนำของพลเอกเบอร์นาร์ด มอนโกเมอรีก็ได้เริ่มแผนการโจมตีแผ่นดินใหญ่อิตาลีต่อเนื่องในทันทีนะครับ โดยเปิดปฏิบัติการที่ชื่อว่า operation baytown ในวันที่ สาม กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม เพื่อเข้ายึดครองเมืองคาลาเบีย ซึ่งก็ใช้เวลาเพียง ห้า วันเท่านั้นเองนะครับ ปฏิบัติการนี้ก็บรรลุผลด้วยชัยชนะที่เด็ดขาดของกองทัพอังกฤษ จากนั้นก็ตามมาด้วยปฏิบัติการ Operation Avalanche นะครับ ในวันที่ เก้า กันยายน กองทัพผสมอังกฤษและอเมริกาโจมตีและเข้ายึดครองเมืองซาลาโนได้สำเร็จโดยใช้เวลาเพียงแค่ เก้า วัน ความสำเร็จในการยึดครองซาลาโนเนี่ยก็มีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับ เนื่องจากเป็นการเปิดเส้นทางเข้าสู่เนเปิลส์ซึ่งก็คือเมืองใหญ่ที่อยู่ทางตอนใต้ของอิตาลีนะครับ และการรุกคืบเข้าสู่ใจกลางอิตาลีเนี่ยก็ใกล้เข้ามาแล้วครับ กองทัพพันธมิตรได้รุกคืบไปยังนาโปลีต่อไปนะครับ และสามารถยึดครองนาโปลีหรือว่าเนเปิลส์เนี่ยได้อย่างไม่ยากเย็นนักในเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม จากนั้นกองกำลังสัมพันธมิตรเนี่ยก็ได้รุกคืบต่อไปในอิตาลีอย่างช้าๆนะครับ และก็ได้ปะทะเข้ากับกองกำลังนาซีที่อดอล์ฟ ฮิตเลอร์เนี่ยส่งเข้ามาป้องกันอิตาลี การรบก็ดำเนินต่อไปจนถึงจุดแตกหักในยุทธการที่โรมนะครับที่เริ่มขึ้นณวันที่ สิบเจ็ด มกราคมถึง สิบแปด พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ที่ถึงแม้ว่าจะจบลงด้วยชัยชนะของฝ่ายสัมพันธมิตร แต่ก็ต้องแลกมาด้วยการสูญเสียชีวิตทหารมากกว่า ห้าหมื่น นายเลยนะครับ ตลอดระยะเวลาการต่อสู้อันดุเดือดถึง สี่ เดือนเต็มๆ แต่อย่างไรก็ตามความสำเร็จของฝ่ายสัมพันธมิตรในการยึดครองกรุงโรม ซึ่งเป็นเมืองหลวงของอิตาลีเนี่ยนะครับนำมาสู่การปลดปล่อยอิตาลีจากอำนาจฟาสซิสต์ในเดือนมิถุนายนปี หนึ่งพันเก้ ร้อยสี่สิบสี่ แต่กระนั้นการรบของกองกำลังสัมพันธมิตรในอิตาลีเนี่ย ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นการสู้รบในยุทธการเล็กๆไม่ได้ส่งผลอะไรมากนักกับภาพรวมของสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยก็ยังคงดำเนินต่อไปครับ ดำเนินต่อไปจน เกือบจะหนึ่งปีครับจนถึงวันที่สองพฤษภาคมปีหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้าการสู้รบของกองกำลังสัมพันธมิตรในอิตาลีเนี่ยก็จบลงด้วยชัยชนะที่เด็ดขาดของฝ่ายสัมพันธมิตรนำโดยอังกฤษและอเมริกาครับ เอาละครับในคลิปนี้เราจะจบกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับในคลิปหน้าเนี่ยหลังจากที่ฝ่ายสัมพันธมิตรได้ชนะที่อิตาลีแล้วนะครับก็จะเปิดปฏิบัติการที่ชื่อว่าปฏิบัติการยกพลขึ้นบกที่นอร์มังดีนะครับหรือที่เรารู้จักกันในชื่อง่ายๆว่า ดีเดย์ นั่นแหละครับก็คือปฏิบัติการที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในสงครามโลกครั้งที่สองเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าจะเป็นการนำไปสู่จุดจบของสงครามโลกครั้งที่สองครับ และคลิปนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในคลิปซีรีส์ประวัติศาสตร์อังกฤษซึ่ง The Chronicle เนี่ยได้เล่ามาแล้ว ยี่สิบเอ็ด ตอนนะครับตอนนี้เป็นตอนที่ ยี่สิบสอง หากผู้ชมท่านใดอยากจะย้อนกลับเข้าไปดูเนี่ยก็กด description นะครับคำบรรยายข้างล่างเนี่ยผมใส่ลิงก์ตั้งแต่คลิปตอนที่หนึ่งถึงตอนที่ยี่สิบเอ็ดไว้แล้วสามารถกดคลิกดูได้เลยครับ ก็แต่ละตอนเนี่ยก็จะแบ่งไปตามเป็นยุคสมัยไปครับมันก็เป็น stand alone สามารถกดดูตอนไหนก่อนก็ได้ครับข้ามไปตอนนั้นตอนที่ห้าไปตอนที่แปดตอนที่แปดกลับมาตอนที่สองก็ดูรู้เรื่องครับเพราะว่ามันจบเป็นตอนๆไปครับ และในตอนนี้ The Chronicle เนี่ยก็ยังได้ทำคลิปซีรีส์ประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น ให้ได้รับชมกันแล้วนะครับในตอนนี้มีอยู่สามตอนและสามารถกดเข้าไปในช่องแล้วก็ลองเลือกชมได้ครับ รับรองว่าสนุกไม่แพ้ซีรีส์ประวัติศาสตร์อังกฤษแน่นอนครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง The Chronicle กันไว้นะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยก็จะได้ทราบแล้วก็กดดูได้ทันทีเลยครับ และก็แน่นอนครับการกดไลค์การคอมเมนต์แนะนำติชมเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้ช่อง The Chronicle นะครับสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับ สัญญาว่าจะอ่านและตอบทุกคอมเมนต์ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Battles fierce and wild, legends come alive. Winds hear us cry, in this quest we'll thrive. Oh, the chronicles unfold, heroes rise and stories told. Through the night and day, in our hearts they'll always stay.